อ่ะ มาเข้าบ้านแล้ว จาคอบก็จะไปบ้านลุงเดช โอเค ไปเลย โอ้ เขาทำถนนแล้วนะคะ ถนนเข้าตงเรา ถนนเข้าสวนเราแล้วนะคะ ทำถนนให้แล้ว ไปดูนะ
Yeah.
สวนเรามีถนน ถนนเข้าแล้วเจ้า Nice, huh?
Yeah, it's very nice.
Now we have new road นะ ถนนบ้านลุงเดช ถนนบ้านลุงเดช ปุ้นบ้านลุงเดช หลังคายอมยอม
What about that one? You want to keep that one there or
Now something inside there.
Or take down?
Yeah, we cannot break now. You Understand?
Why not?
Because have something inside there.
Something, what is something?
Many thing inside farm because they too small house. You
Ah, okay.
Can stop. I want to take video. โอ้ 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 ปีหนึ่งปีต้นไม้โตแล้ว 1 year นะ coconut now come up. โอเค You know something inside farm. Many things.
Okay, okay, okay.
Yeah, we cannot rain now. We cannot break. We can break, but and then in front they house have many things.
But you know how it
Up, up, up. บ้านลุงเดช บ้านลุงเดช น้ำฝาย ปัญญานาฝั่งคุณเนาะ หลงโซ่ มึงพอ มึงจะเกี่ยวมาไหว้นี่หยาค่ะ มึงจะมาไปไหว้ปุ่น ฮัลโหล มาถึงมาด้วยนี่ก็ยิ้มใส่อะ ฮัลโหล ไม่ใช่ของยู ไม่อย่างมาเฮ้อเตียบกำลังมาอยู่ จำได้ละ นะ แม่งนั่น สวัสดีนะ มาก็ยังไม่ได้นั่งเตีย จะมาหาเดชอะ สวัสดีเจ้า ลุงล่า ไปไหนมา
เอาบุกมาให้มัน
บุกมาเหอะ อันนั้นแกงหยานนึ่งหยาน
แต่มันนึ่งบุก
อู้
เหลือนะ
ได้ซื้อหยังมาสักอย่าง ทำโม แกงหยานนั่น ลุง สวัสดีค่ะ คุณลุง
ฮะ
ไปไหนมา ย่าหัวเปียกหมดนั่น
โอ้ ท่านหน้าตาอย่างเลย น้ำมันรถหมดก็น้อย ขอตังค์มันได้ ขอตังค์ซื้อน้ำมันมันเฮ้อ
นึ่งอะยะ นึ่งอะยะปีมาอู้เป็นในลุง
แต่ละ อันนี้ก็ว่าเอาน้ำมันมาเติมรถ
แต่กะ มาถึงก็จะเฮือจมอ่ะมันอยากจะจมหรอกจมแล้วบาวกุ้มหัวยันหัวพอจะขายเต็มหมดดู
ไอ้นั่นก็
ย้ำตัดไปขายนี่
ลองถามย่านั่นหรอกเป็นเอาว่ารถที่ไหนเอา
นี่ก็ลุง
ที่กำแพงอ่ะ
คนซื้อ
ที่เอาไม้เอา
Who make nice here before we come?
ตอนนี้มันเอาทีละน้อย
แก้ว
มันมาได้อ่ะ
ข้างบ้านตัวยังเฟี้ยวเลยคนบอกเขาเฟี้ยวพวกกี่วันกี่ปีอะถูกได้จ้างคนมาเฟี้ยว
แม่ เนี่ยจ้านี่ ลุงเนี่ยกันเนี่ยคนเดียว
พี่มาอู้เป็นเนี่ย
กูเตี้ยให้เขามาซื้อจะใครเนี่ย
น่ะมันเต็มบ้านเต็มหมดดู
แต่กูลุงจะ
มันได้นักนะเนี่ย
ต้องเอาออกไปเนี่ย
อย่าออกไปมึงอยู่บ้านนี่มึงเงียบหน้ากูกับบาดกูกับเจ้าตัวเนี่ย
เออว่าจานี่เอาจะขายออกไปขายอ่ะ
ยังเอาไว้ขาย เต็มส่วนหมดดู ไม่เฮ้ย มันหนักเต้หนักกว่าลุงเดชมันต้องคุดออกนะเนี่ยถ้ามันคุดออกเดี๋ยวมันเขินหมดได้บ่ ไม่นะยังเก็บมันกับ อันตีบอกขยะเนี่ยอันตีบอกขยะเนี่ยนะมันเจ็บหัว พอกำเป้าเนี่ย กำเป้าอันนี้มันกำเป้าปีเกิงกันเนี่ย นี่เป้าปีเกิงเจ้า สวน เราจะขายแบบไหนดีวะ มันกว้างหน่อยเนาะ หญ้ามันขึ้นเจ้าจะไข่มันหนักตอนคุดจะไข่ออกละ We have to take out lemon grass
Yeah.
ใช่ไหม
Yeah, I see. Not really have water inside.
Yeah, have. อารมณ์ดำไม่อยากมาเฮือเตี่ยกำลังมาใหม่อยู่ที่ใจเย็นนะลูก กำน้ำแก้วจันแก้ว ยาเต้ยาหวาจะเนี่ยจะแดกกับยาเนี่ย โอ้โห ญาติทั้งนั้นเลย ก็งอตายทั้งหมด อะไรตายทั้งเจ้าอ่ะ